สวัสดีครับผม FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับ อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ ในตอนเย็นๆนะฮะวันนี้ ฝนตกไปประมาณ1 ชั่วโมงนี่แหละเมื่อตะกี้ ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วอัดเทปได้นะครับผม อ่ะวันนี้ปู่เยี่ยมพารวยก็จะพาไปชมคลิป ที่ ใครเห็นแล้วก็ ไม่รู้ดูไม่ออกนะ เห็นแล้วไม่รู้ดูแล้วก็ไม่ออกนะเป็นเลขปู่ดำปู่ขาว อ้าวปู่ดำปู่ขาวนี่ก็อยู่ที่กุมภาวาปีนะฮะ ข้างวัดน้ำคลองนะบ้านแม่ทำนะ ได้จากวิธีการก็คือ แม่อ้วนนี่แกจะเข้าทรงนะเข้าทรงปู่ดำปู่ขาว ก็เข้าได้แต่แม่คนเดียวนั่นแหละคนอื่นก็ไม่เข้าเลยเดี๋ยวนี้นะ สมัยก่อน40 ปีย้อนหลังนะคนก็ไปเอากันเยอะนะ ไปเอากันเยอะปู่ก็ให้ฝ้ายมั่งบอกตัวเลขมั่งลาลาเห็นบ่ละนะเอาเทียนจ้ำมือลาลาเห็นบ่ละนะยกขึ้น4 นิ้ว มันก็ไม่เห็นแล้วอยู่กลางฝ่ามือแต่ท่านบอกไว้ยกขึ้น4 นิ้วนะฮะ ละพอเป็นผู้หญิงน้ำทรงด้วยละออก4เลยนะ4994ท่านจะใบ้ให้อย่างนี้แหละนะฮะ ละพอให้กินปลาด้วยละเอาวะ ท่านใบ้ให้ ถูกกันนะฮะแล้วก็เขียนตัวเลขปริศนาทำให้นะฮะ ตัวของท่านเขียนนะเหมือนอักขระโบราณนี่แหละแต่ว่า ท่านก็ซ่อนตัวเลขปริศนาไว้ในนั้นนะฮะคนก็ถูกกันเยอะเอาตามชมครับผม เดี๋ยวจะหาว่าปู่เยี่ยมพูดมาก เรามาดูกันว่าท่านเขียนแบบไหนบ้างนะผมจะลอกออกนะจากตัวนี้ ปริศนาปู่ดำปู่ขาวนะ ท่านก็จะเขียนให้โชว์มาตามนะดูดีๆนะเลข4ตัวเดียวเนี่ยได้41มาด้วยนะ นี่4นะนี่นะ7นะนี่นะ ท่านขีดลงมาอย่างนี้นะเป็นเลข4เลยล่ะฮะ ดูดีๆนะ นี่นะ เหมือน4นะ4ตัวนี้ก็เหมือน7กับ4ดูดีๆนะดูดีๆ2 6 8มี6ซ้ำนะแล้วก็ 7อีกตัว แล้วก็6นะ อ่ะจะมั่วไปเดี๋ยวเขียนแผ่นใหม่ให้ดูนะไม่สวย เขียนไปทีละตัวนะ อันนี้ถือว่าไม่สวยนะเลขไม่สวยเลขไม่สวยเขียนไม่สวยนะเลขมันขี่กัน เขียนอย่างนี้เอาใหม่นะ7 2 6 8 7 6 6หรือ9ตัวเดียวกันนะ ปี37นะปี37 37 7เขียนยาวแทงใส่9ใส่6นะฮะ ดูดีๆนะครับผม นะดูดีๆดูดีๆนะ7 2 6นะเลข2เหมือนเลข1ไทยนี่แหละนะ7 2 6 8 7 6นะทำไม6หลายตัวจังปี37 37ขีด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 จวดใส่เลข6นะเลข7เนี่ย6กับ9ตัวเดียวกันระวังให้ดีนะ อ้าวขออักษรหน่อยปูอักษรอักษร อักษรตัวไหนครับปูงวดนี้ หออะไรปู หอนอหอจนออ้าวหอจนอนะ หอจนอหอจนอนะ หออีกหออีก หอกจ อ้าวให้อักษรสองภาษานะ หอจนอกับหอกสนะแปลวนะ ให้สองตัวอย่างนี้ชอบเป็นบนล่างได้นะหอจนอกับหอกสหอกจนะ หอจนกับหอกจนะฮะ เป็นอะไรนำส่งปู เป็นผู้เฒ่าเหมือนเดิมนะปู่ว่าเป็นผู้เฒ่านำส่ง เฒ่ามากไหมปู่ เป็นผู้เฒ่ามากนำส่งนะเฒ่ามากๆนำส่งนะ อ้าวให้ระวังนะผู้เฒ่ามากๆนำส่งนี่ชอบเป็นเก้าแล้ว ปู่เป็นเก้านะผู้เฒ่าเป็นเก้า เก้าเก้า นะใส่อีกตัวปู่996 997นะจับใส่กันเอานะเลขผู้เฒ่ามีเท่าทำนองนี้แหละ มี9มี9มี6มี7นี่แหละจับใส่กันไปเลยนะเป็นบนล่างได้นะ เป็นปอ เป็นจอ เป็นสอ เป็นนอ อ้าว ปู่ว่านอนอนอ เป็นนอ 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 เป็นนอนี่ตัวอะไรปู่ เป็นนอ เป็นเณรเหรอ เป็นหนึ่ง เป็นเด็ก นอ เป็นนอนี่เป็นหนูเหรอปู่ <laughs> เฮ้ย ภาษาปู่ขอยากอ่ะ เป็นนอก็เป็นนอนะ หอจอนอไหมปู่ หอจอนอนะ หอกจอ ประมาณนั้นละ แปลอักษรนะ เป็นหลักนะ เป็นผู้เฒ่านำส่งนะ ระวัง 9967 จับใส่กันเอานะ เลข 9 หรือ 6 วิ่งใส่ 7 นี่ระวังนะ ปี 37 7 ก็ใส่ 6 หรือ 9 นี่นะ ตัวนี้นะ 7 2 6 2 นี่นะ นี่นะ 2 คล้ายเลข 1 ไทยนะ ดูเอาไว้นี่ ตัวนี้ก็ขีดเป็น 1 นะ ถ้าตัวนี้ดูตัวนี้เป็นคล้ายๆ 4 นะฮะ 8 7 6 8 7 9 หรือ 8 7 6 นะครับ มา เลขปู่ดำปู่ขาวนะ งวด 15 กย 65 นะฮะ ใครที่ชื่นชอบเลขปู่ดำปู่ขาวนะ ลองจับ แล้วก็ลองตีลองดูนะฮะ ส่วนมากก็ตีถูกกันนะ หลายๆ งวดมีคนโชคลาภเพราะเลขปู่ดำปู่ขาวนะครับผม 7 นี่คล้ายเลข 1 นะนี่ มาใส่ตัวนี้นะ 2 6 7 1 อยู่แถวๆ นี้แหละ บนล่างนะ นี่ ปี 37 7 วิ่งใส่ 9 นะ 9 วิ่งใส่ 7 อีกนะ 6 กับ 7 ตั้งใส่กันไว้นี่ ระวังนะ 6 7 9 7 นะ ไปบนไปล่างได้ครับ เลขปู่ดำปู่ขาว ปู่เยี่ยมก็อัญเชิญมาเพื่อว่าให้ไม่ลืมท่านนะ ให้ติดอยู่ในตลาดนะ เชิญมาทำทีไรก็ถูกทุกงวดแหละครับผม ปู่ดำปู่ขาวนะ เอานอ ใส่นี้เลยนอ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 นี่มาใส่9เลยใส่9ใส่6ใส่7มันจะเป็นนออะไรนะ อ่ะไม่เหลือวิสัยนะ ถ้าตีไม่เป็นก็ไม่ต้องตีนะเก็บไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเลขออกแล้วเรามาเฉลยกันนะ ว่าเลขปู่ดำปู่ขาวเข้าตรงไหนเข้าตรงไหนนะ เรารอชมวันที่15นะเอ้ย16นะ16 กันยา 2565เราก็จะได้เลขปู่ดำปู่ขาวนะครับผม ให้มาตรงๆนะครับผม ว่าจะออกตัวไหนบนล่างนะ รอตัดสินวันที่15นะครับผมไม่ใบ้นะใบ้นะแต่ไม่บอกเป็นนอ ใส่ผู้เฒ่าเลยใส่9ใส่6ใส่7ไปเลยนะฮะ ว่านอนี่จะมาได้ไหม อ่ะปู่เยี่ยมลาพาจากเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้วในชุดเลขปู่ดำปู่ขาว นะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว